ครับสวัสดีครับผมผมตี๋ใหญ่ยากุซ่า ชาแนล นะครับ ตอนนี้เรายืนกันอยู่ที่ตลาด อ่าเชียงแสนนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูทางในนะครับ ฮะเห็ด ครับที่เราน่าสนใจกี้ก็คือเราเจอ ครับในตลาดก็จะมี ข้าวต้มอย่างครับ
ต้มถั่วดินเจ้า
อ่าข้าวต้มถั่วดินเนาะทายแม่ก้าคนสวยด้วยนะ
มัดละ
มาแต่ไหนก็
สิบบาทเจ้า
สิบบาทเนาะมันมันเป็นถั่วดินกะ
เจ้า
โอ้อันนี้เปิ่นห่อห่อห่อใบอย่างนี้
ใบตองที่เขามาทำไอ้ไม้กวาดอะเจ้า
อ๋อนี่ไปเป็นใบตองเป็นว่าเป็นใบตองที่เปิ้นเอาทำไม้กวาดนั่นนะครับผม
เจ้า เจ้า
เอามามาห่อนี่เนาะมันจะหอมหอมเนาะ
เจ้า
มันจะมันจะหอมหอม
เจ้า
นะครับอันสิบบาทเนาะ
เจ้า
สิบบาท อ่า <laughs> ผักต่างๆนะมัน อืม ไข่เมื่อกี้หมดแล้วครับแม่
ฮะ
อ๋อไข่หมดแล้วครับ
ใจใครอันนั้นเป็นอันนั้นเจ้า
เป็นยังไง
เป็นหัวไม่รูดหัว
อ๋อหัวบิรูดเนาะ
เอาก็ ให้ไปปั่น
อ๋อเอาไปปั่นกะ
ไปปั่น
ไข่ยังได้หมู
ขายกิโล เจ็ดสิบ
อ๋อ ครับครับดู
จะเอาเอามาอย่างละ
<laughs> ครับ
ได้ก็ได้
ครับอันนี้คือหัว
บิดรูดบิดรูดจ้ะ
นี่รูดอีน่ะ นี่รูดอีกอะ
เจ้า
อ๋ออ๋อบีทรูท
บีรูดแน่นอน ค่ะ
<laughs> เขากินดิบได้นะแม่เนาะ
ได้เจ้า
อ๋อคุณยายวันนี้กินดิบได้นะครับ ผมเอาไปกินสักแกนได้ เนาะ อ่าเอาจะได้นะแม่
อันนี้สี่สิบ
อันนี้อันนี้จะกินเหมือน เหมือน
ยังมันแก้วบ้านเขาน่ะเออ
อ๋อกินเหมือนมันแก้วกันแม่
เจ้า
เหมือนแก้วเนาะกิน
แก้วเหมือนมันแก้ว
กินเหมือนบัวหิมะมันก็
แม่เนาะ
เหมือนบัวหิมะเนาะ
มันก็มีคุณค่าเต่ากับโบหิมะโบหิมะแต่มันแปลงโลร้อยนะ
อ๋อ ครับผม
นี่มันได้มา
ครับ อ่าอันนี้จะเหมาเหมายังครับ อันนี้อันนี้ตอกระแตนไหม
ต่อครับ
อ๋อเป็นตอเนาะ
ค่ะ
ตอ อากาศนี่กระหกนะกะ
อันนี้หกหัว
หก หกหัว
ครับกินฝาน
อ๋อฮะ ไม่ใช่กะ
กินฝานเนี่ย
เก่า
เออ
<laughs>
ห้องกินฝาน
อ่าอันนี้นะครับเนาะ
มันจะแปะอะไร
ครับ ขับเฮามาแอลตลาดนี่ก็จะเจอ เป็นรถด่วนนะครับ นี่เป็นรถด่วน รถด่วนหนุ่มน้อยนี่เนาะกระบอกห้าสิบบาทนะครับ ห้าสิบบาทนี่มีหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยตัวหนึ่งร้อยห้าตัวเพิ่นบอกว่ามีหนึ่งหนึ่งร้อยห้าตัวนะครับ ในในกระบอกเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ลุงดูหนะครับ ลุงจ้ะอ่าอ๋อนี่นะครับ มันเป็นกระบอกเป็นรถด่วนเนาะเดี๋ยวนะเราจะกรอกเลยนะครับอ๋อนี่นะเนาะอ๋อมันเป็นอีไหนเนาะอืมครับ เนี่ยนะครับ เป็นรถด่วนรถด่วนอยู่ในกระบอกนี่นะ <laughs> อันนี้แม่ลูกไหนมาเอามาเอาลูกในป่ามากะดอยดอยไหนครับ
ป้า
อ๋อดอยตังดอยหลวงเนี่ยเนาะอ๋อกินนอเนี่ยเนาะอ๋อนี่นะครับ
เผือกนี่โลสี่สิบ
ครับ ครับ เดี๋ยวเขาจะจ่วยเหียนี่นะครับเป็นเป็นมาถ้าแปลงมาเป็นกระบอกกระบอกนี่นะอ๋อเรามาดู อันนี้เป็นเป็นเป็นปูอ่องก็ครับ
เจ้า
อ่าปูอ่องแล้วก็กิมปูเนาะกิมปูปูอ่องขายอย่างไรครับ
นี่ละเก้าบาทเจ้า
อ๋ออาขายเป็นขีดกะ
เออเป็น
อ๋อเป็นเป็นอ๋อเป็นถุงกะ
ถุง เจ้า
อ๋อเป็นปูนี่มันก็
นั่นเป็นถุง
อ๋อนี่ถุงแต่
เก้าบาทเจ้า
สาบาทเนาะอันนั้นไอ้ขายเป็นอัน
อันนี้ขายเป็นอันนี้เป็นถุงเดียวกัน
อ๋อเป็นถุงเหมือนกันเนาะ
แพ็คแยก
ครับถุงถุงถุงนั้นได้กี่อันครับ
มันสามอันก็มีอันใหญ่นี่ได้สองอันเนี่ย
อ๋ออันใหญ่ได้สองอันเนาะใหญ่ได้สองอันอ่าอ่าเอาผมสองอันก็ได้สองอันนี่สาบาทเนาะเป็นปูอ่องเป็นปูอ่องเนาะอันนี้กิมปูเนาะกิมปูเขาทำมีเวลาแค่ <laughs> เขาจะอุดหนุนนั่นอ่าปูอ่องไปเดี๋ยวเอาเอาไปซอกข้าวกินนะครับกินข้าวกับปูอ่องเนี่ยเอามาเจ้านี่นะครับอันนี้ทำเองนะแม่การเนาะ
เจ้า เจ้า เจ้าเจ้า
อ๋อทำเองนะครับครับอันนี้ก็เป็นบะโอบะโอลูกไหนมาแม่
โอ้บ้านเฮาเนี่ยเจ้า
อ๋อบะโอเชียงแสนเนี่ยเนาะอ๋อนี่เป็นบะโอเชียงแสนนะครับก็อ๋อนี่ก็ผักรางอันนี้หน่วยหน่วยอย่างก็ครับชื่อว่า
ด้วยประกอบเจ้า
อ๋อมะกอกกะ <laughs> เฮ้ยจะได้ก็ครับ
ป่า
ฮะ
ป่า
อ๋อสิบบาทเนาะเอาไปหนึ่งอันพอละ <laughs> ซื้อบักกอกอ่าอันนั้นบ่ครับคุณอันนั้นเป็นบักกุ๊กกะ
อันนั้นก็ประกอบ
อ๋อบักกอกเหมือนกันมันก็อ๋อครับในเฮาบักกอกผลไม้ต่างๆนะแม่ในตลาดนี่นะครับ ที่ผมเดินมานี่ก็ถ้าไผอ่าเราเดินผ่านมานะครับ ถ้าป้าอย่างเนี่ยก็ขอให้อ่าเราซื้อทันทีนะครับเพราะว่าเราเดินกลับไปน่ะกลับมาเนี่ยเพราะว่ากาดมันจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าแม่ก้าเนี่ยจะย้ายไปย้ายมา <laughs> นะครับเปิ้นจะย้ายนะครับนะครับย้ายไปแล้วครับเราเดินมาอยู่สองสามรอบนะครับ ก็เปิ้นจะย้ายตลอดนะครับ เปลี่ยนแปลงกันตลอดเลยนะครับ <laughs>
เอาอย่างนั้นเนาะ
อ๋อ นี่ก็เจอน้ำพริกคุณยายเนาะ
ยำนอน
อะหยังอร่อยคุณแม่
เอ้หนอลูกจิ้มเขาบอก
หืม
จิ้มเขากันก็ได้เลย
<chuckles> อืม เป็น อ๋อ นี่น้ำพริกน้ำปูเนาะพริกน้ำปูก็น่าอร่อยเนาะ
น้ำปู อันนี้อันอันนี้หอมนี่ปลาจีนี่มันดา
หือ อันอันนี้น้ำพริกหอมกะ
เจ้า
อันนี้ปลาจี
จีอัน
ปลาจีใส่ ใส่แมงดาด้วยกะ
ใส่เพ่ลูกปลาจีแมงดาอยู่เพ่คนละอย่างพริกหน้าเนี่ยนะ
อ๋อ อ๋อคนละอย่างกันเนาะ อ๋อ
เอาพักก่อน
ครับ
บ้าบ้าพี่กันนั้น
ครับ เราเดินไปเดินมานี่ก็ปะคุณแม่ขาย
โอ้หมมีแล้ว ฮะ
น้ำพริกเนาะ ขายมานานแล้วนะแม่เนาะ
เจ้าแม่ขายมาก็เช้ากว่าปีแล้วก็หา
อ๋อ สาวกว่าปีแล้วเนาะ
เจ้า
แล้วมันมีน้ำพริกไงนะ
อันนี้ก็
มันมีพริกพริกปลาจีพริกแมงดาพริกหอมพริกน้ำปูยำนอ
นี่ก็จะเป็น อันนี้ยำหน่อเนาะแม่เนาะอ๋อ
เจ้า
ยำหน่อ อืม เอา เอาไปกับหยังครับ
กับนอก็ได้น้ำพริกปลาจีนะ
กับนอก็ได้แคบหมูก็ได้
อ๋อ
แค่หมูกินไม่ได้ก็ได้
กินมาได้ก็ลำนะครับเนาะ
เจ้า
อันนี้แม่เพิ่นมาขายมา อ่า เหมือนแล้วนะแม่เพิ่นบอกนะครับ ก็น่าอร่อยนะครับ เพราะว่าเจ้า เจ้าสูตรเจ้าเก่าๆเนี่ยจะล้ำนะนะแม่เนาะ
เจ้าเจ้า
ครับ ครับ อันแม่ก็ขายน้ำพริกอยู่ที่กาดเชียงแสนเนาะ
เจ้าอยู่กาดเชียงแสนเจ้า
กาดเชียงแสนนะครับ อันนี้ อันนี้แม่ก็จะฮื้อเฮา
เจ้าอ่าไปเก็บพอ
อ่า เอาน้ำปู น้ำพริกน้ำปูนะครับ เพิ่น เพิ่นเล่าลือนะครับว่าน้ำพริกแม่น่ะอร่อยเนาะ เราก็เลยมาแวะมาชิมนะครับวันนี้นะ ถ้าไผ่ผ่านมาที่เชียงแสนนะแม่เนาะ ก็แวะแวะ
เจ้า
แวะอุดหนุนแม่ได้เลยนะ
แม่ถึงขายเนี่ยเจ้า
อ๋อ แม่ขายดีตลอดเนาะ
ตั้งแต่ก็อยู่ไหนบนฟาร์มนี่
อ๋อน้ำพริกบะเก่าเอ๊ะจะหายากนะ ครับ เราก็จะหา เขาจะหากินกินยากแล้วครับเนาะ
อยู่หลายเจ้าอยู่เจ้า
เพราะว่าเป็นน้ำพริกนี่นะ
เจ้า
ครับ แต่พริกรุ่นเก่าๆจะล้ำหน่อย นี่นะ จะอร่อยนะครับ ครับ ขอบคุณครับผม ครับ ครับผมตี๋ใหญ่ยากุซ่า ชาแนลนะครับ ฝากเขียนไปเอาไปเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม